ไฟเหลืองจังเลย ป๊าหนูไม่มีทุเรียนแล้วหนู ไม่มีแล้ว ไม่
อยู่ในแขวมิลินเด้ลูก
รอแม่
บ่มีหรอบ่มี
คุณรู้ ไม่ไหวแล้ว
อ่านความเห็นบ่เห็น
ไปค่ะอีหลาไป ไปโรงเรียนนะคะ ได้แล้ว
มันอัน ปิดไวไฟ
ตอนนี้ขนมไหลยังอยู่ในของลุงอยู่เพราะว่ามันขึ้นแล้วไปนอนน้ำเอีย
เรียนนอนกับยายได้2 วันแล้วเพราะว่าลุงหนีเที่ยว
หลายมือแล้ว
ลุงกี้หนีเที่ยวน้องก็เลยได้มานอนเป็นหมู่
เหรอ
จังเป็นมักครับทุเรียน
เอา โอ้อร่อย
แต่อีหละบ่เขา
อาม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 ปลากระป๋อง ปลา2 วัน 2 คืน 2 คืน2 มื้อ2 มื้อ2 คืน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 ปลากระป๋องโดซา
ป๊าไปไหนแล้ว
ให้ปอกบักคอยเนี่ย เอาอยากกิน
กินหยัง
กินมันนี่เลย
บักไฟสันดอก
บักข้อ
บักข้ออยู่ใส่ลูก
บักข้อ
โอกลูกท่อ
ลูกท่อ
โอ้ยมี
นี่แจว
ลูกว่าท่านถอดเลย มีแต่บัก
เอามีดมา
เข้มบ่
ท่อ
เจียวเข้มบ่
แล้วเห็นมีดบ่
บ่
เห็นไม่มีเอาไว้หันนี่ละมีด
บ่มี
โอ้ยคือสิว่าบ่มี
ยายหนูอยากส่งแก้วไหมหนูก็มาแก้วผง
เฮ็ดแบบไหนเข้าครัวก็ได้น่ะลูก ไปเฮ็ดในครัวสิไปเฮ็ดในครัวขึ้นมาก็ได้
เดี๋ยวไปบอกยายว่าให้แก้วบ่เผ็ด ยายให้แก้วเผ็ดบ่
ไปเบิ่งดูพี่อายเฮ็ดแก้วแบบไหนไปเบิ่งดู เบิ่งแล้วมาบอกยายนี่เด้อ
เอ๊ะ ยายให้แก้วเผ็ดบ่
เด้อีหลาเอาถ้วยนี่เด้ลูก
อยากกินแก้วเผ็ด
ยายกันเส้นให้แน่
พ่วมสิเฮ็ดเดี๋ยวหา
โอ้ยมี ยายตูถอดออก
โทรศัพท์ป้าอยู่ไหน
ตูถอดออกแล้วกันนะ แจ็คปากกระป๋องโลสา
โทรศัพท์ป้าไปไหนวะ
เอาซอสเขาขึ้นมาน้ำเด้อ
โทรศัพท์ป้าไปไหนเห็นโทรศัพท์ป้าไหม
เอาไปเฮ็ดเจียวไหม โทรศัพท์อยู่หนูโทรศัพท์ในกระเป๋า
โอเค เป็นไร
อย่าให้เจ้าว่าผิดไอเด้อ
ฮัลโหลอะ ไป
เอาไปไหน
วิ่นละวิ่นละ
เอาไปไหน
ทำเจียวกินกระท้อน อันนี้มันกินให้หมดไหม เสียบหูส้นห่อน ส้นห่อนเลยเทเสร็จลงเลยอิ่มแล้ว
ไปทำที่ไหนมา
พออดพอ
ไปทำที่ไหน
เอายังลูก
ทำนี่แหละ ไม่เห็ดตัวยาย
นี่ไงเนี่ยตอนนี้
เพิ่นบ่มักอย่างนี้
บ่มา
เฮ็ดไหม
ป๊าป้าเห็ดแบบเข้ม
บักพริกป่นอยู่ในหั่นกับผักขัว
จ้า
น้ำตุงน้ำตาลน้ำปลาเอาน้ำปลาเอาของพ่อแม่ก็ได้ลูก พ่อแม่สุริยา
บ่เอาน้ำปลา โอ๊ย
ผมไม่แข็ง
<laughs> สวัสดีค่ะ
นี่
อันนั้นของยายจ้ะลูก
หอกคือห้า
พ่อมามีค่ะ
หอกคือห้า
ขอบคุณค่ะ
หอกคือห้า หอกคือห้าฮ่าฮ่าฮ่า
ย่าหนูไปนอนไหนนี่
แม่นี่แหละค่ะ
เอาย่านอนนี่เหรอ
นานๆทีได้เข้าบ้าน
จะได้ว่าเมื่อคืนประกาศเอารถตู้ไปเป็นบ่
มาซีแมนค่ะ ทีมเก่าทีมใหม่
ทีมเก่าทีมเวิร์ก
ทีมเก่าเวิร์กเก่ง
ทีมเวิร์กพี่แม็กย่านุพี่เบนซ์มันบ่
นี่
ยังลูก
นี่ไม่ใส่กรอกน้ำอยู่หมองนี้ เอาบ่กินบ่ กินได้ละเอาออกมาให้ กิน
โอ้ยมันกินบ่ได้เนาะมึงย่าเห็นนี่ให้พี่อายอีอายกินให้พี่อายบ่นี่
แม่น
กินกับไปนั่ง
หัวแมงเมา
นั่งขายกินแล้ว ผู้เดียวมาเนาะนี่อีหลาบ่
บอ ของหลายอยู่ทั้งเฮียน
เอาผู้เดียวมาให้ยายนี่
แล้วก็บ่หูนั่น
อีหลาตัว
เอาก็จะของถือมา
อีหลาถือมาให้ยายไม่เอา โอ้ยมีลิ้นเอ้ยเนาะ
เอลรันปันรันปันรัน เอลสวัสดี
ไม่มีที่กดเลย
ของเราในบ้านนะคะ
บักพริกอยู่ในเป็นซองไปลูกบักพริกเป็นอันนั้น เป็นถุงนี่บ่อยู่ในหันละ
ไปยาย บ่มียายมาหาเนี่ย
ขอบักพริกผงแน่ ขอพริกผงแน่จ้า
เรื่องข้างล่าง
แม่อันนี้ป้าจ้านี่แม่นี่
บ่แม่น ไปมุดหาแต่แนวกิน
แต่อยากให้มันแซ่บๆก็ต้องใส่ข้าวคั่วหลายๆ
เดี๋ยวมามีเอาให้ หลายเฮ็ดตอนน้อยๆบ่ เฮ็ดจังไดนี่
เฮ็ด แล้วแต่มีเลยตามที่มีถนัดค่ะหนูกินได้หมด ไม่ว่ากัน แต่ว่ากันมาเยอะ
แซ่บไป
บ่
บ่ใส่น้ำปลาร้า
เพชรแน่
น้ำปลาเอาบ่
บ่ทันได้ใส่พริกอยู่เจ๊
เดี๋ยวมันมีเฮ็ดเอาพริกอันนี้มันมีเปลือกพริกให้
เดี๋ยวมาเฮ็ดเองยายปวดยายเขาตกลง
เดี๋ยวมันปัดปัดเล่นปัดเดี๋ยวมา
ขโมยของพ่อแม่ก่อน
ที่นี่หันละลูกหาเบิ่ง ไอ้แอลปัดเอา
นี่นะคะ
มีไหม
น้ำปลาร้าอี
ปลาร้าเฮาน่ะจังแซ่บ
บุญหลวง
หนูจะลองชิมดูน้ำปลาร้าอีขุนเพชร
น้ำปลาร้าไผ
น้ำปลาร้า ดาวติ๊กต็อก
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ขุนเพชร
โจ โจ โจโอเค
มันเค็มแบบมีบ่
บ่เค็ม
เออ
เขาต้องรีวิวให้เพื่อน
รีวิวพ่อจ๋าทักแล้ว กินข้าวกับมามี
กินอะไรลูก
กินข้าวกับมามี
กินข้าวกับมามีค่ะพ่อ
ทำไมทำห้องรกไว้จัง
เดี๋ยวลูกไปเก็บนะคะ
เฮ็ดต้มยำกุ้งให้เพิ่นกิน พ่อจ๋าบ่ปูให้พ่อจ๋านอน
ทั้งสองคน
มิลินก็อยู่ค่ะ บัดนี้บอกลุงกีก่อนกินข้าวอยู่
กินข้าวแล้วค่ะ
โอเค
พี่บอกพี่พงษ์
ใช่ค่ะ เนาะ ป้าจักสิเบิ่งให้นางอยู่นำกันมองนี่ จักสิเบิ่งให้นาง
ตื่นบ่ทัน
เงียบเลยบ่ะอ้ายน้ำตัว ตัว ชอบ เดี๋ยว
โอเคครับ
น้ำปลาร้าแม่บุญหลับ
พ่อว่าหยังก่อนพ่อเฮ็ดหยัง
จุ๊บ
ตื่นยายหาที่สวย
<laughs> พ่อเฮ็ดหยังกิน
พอนอนทันที
อุ้ย
แล้ว
ตื่นขึ้นมาหาลูกบ่เห็นบ้าน
พอก็เลยโทรหา
อะไร
ตื่นขึ้นมาหาลูกบ่เห็น <coughs> ส้มน้ำหนาอยากตื่นสวยหลาย
แม่
<laughs>
น้ำปลาร้าเขาหวาน
เมื่อกี้ถามหามิลินน้ำ
ไปทั้งเอทั้ง
บ้า
น้อง
กินน้ำ
นี่เสร็จไปอ่ะ เฮ้ยเชี่ย
เป็นจะแสบแต่ว่า
เพชรอะ
น้ำจิ้มเพื่อนเห็ด
คือเป็นตาแซ่บแท้
เลิศ
นัว
ได้
นัว
อร่อยนัว อร่อยอร่อย เยี่ยมโอเค เอามากินมัน
หวาน
ต้องกันแล้วแหละเนี่ย
อร่อยมากมาก
อร่อยมากๆพี่อายทำอร่อยมากๆ
มากินน้ำกันนะจ้า เดี๋ยวพี่น้องมาตอบลูกง่ายๆ
ลูกยังไงไป
ลูกง่ายกินกับอันนี้ แม่กินตรงไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ ขอตัวกินส้มก่อนนะคะ
เดี๋ยวให้อย่าเบิ่งมาเด้อกา บ๊ายบายค่ะ
<laughs> จุ๊บจุ๊บ
สาวยโสธร จุ๊บสวัสดีค่ะ
ว่า
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย